น้องเด๋ยนนี่อายมีเรื่องซีบอกเนาะเออคันว่าแนวนั้นกะไอายไปเฮียนกะตงัตงตังอุกตังเจอเฮียนไปหุ่นกะอือย่ามีมาเจอโซงน้องลี่กะสิเฮ็ดเบียงนำพ้อลำแม่้าาขาอายกลับมา ือว่าหอนแล้วมือนีเนี่ยว่าคือว่าหอนแต่ว่ามือนี้เนาะเออเสี่ยวมืออื่นโตไปยังว่ะเออมือเท้าก็จะได้ไปช่วยผู้เาว่ะมืออื่นเนาะโอ้โหฮ่ามืออื่นวันเศร้าได้เนาะเขากล่าวว่าเนี่ไปช่วยเวียกกันเข้าผู้เศร้าได้คอยช่อยเงินกันมีเวียกแา่ส่วนส่วนนีมืออื่นนะไปนำขั้นข่งมืออื่นนะท่านคิดว่าโตว่างเลยส่วนโตไปน้ำเนาะแต่ว่างอยู่นะมืออื่นนะ คันว่างเราสันมืนไปนำกนนันเนาะไนมื้อืมอืมัดเป็นอะไรเรา4ห5เดอ้อโอเคโอเคเป็นอะไรโทา,ามนัดเนาะโอเคใช่คาะบอก้นไปหกตันไปเลยมีเ่ ดีภาวนาภาวนาพวกน้องมีเด็กแล้วอ๋อืมแม่ละไอ้เออเอาเส้นพวกน้องมานั่งในไอมีเด็กจะลงอัะเส้นนั่งตั้งเออตัวนี้ือว่าไอ้ยากเคืนพวกน้องมาลงตัวนี้เนาะคือว่าพวกน้องทางซ่องสาให้นี่นะคือว่าผ่านการคัดเลือกคนงานคือว่าจะเห็นว่าพวกน้องนี สองคนก็ได้ว่ามีความตัวเด่นอะไรแต่คนลาพนักงานตัวเต่าทางมีซีคณะนี้ก็ได้มาตกลงแล้วมาเอกสั้นกนแล้วมาคัดสั้นว่าเจ้าบรรดาผู้ที่มีคนลาพนักงานผู้ที่ดีเย็นไปศึกษาเมียนโตทางกองกองเทาก็ได้ว่าคัดเลือกให้พวกแต่พวกซ่งท้ายนี่นแหละที่ว่าฮ็ตได้ ตัวจังสันกับคนลาคนงานคอบควเสหายกับตัควคมดีคมงามคอบควเสหายหมอดนี้กัทางเขากับบ่มียังคือตบุญแทนคุณกับจะมีแต่ช่วยส,งส่งเสริมให้พอบวเสหายใั้เด็ไปทำไปเหีย้ยนหลังจากเงินประกันมาแล้วก็ให้มันมีวีซาว่าเฉพาะมีหน้าที่ทำไปสอบแล้วโคน้องเด้แต่ละคนเด้บ่มี อ่ามันห้าได้ที่ว่าบเมีอันครับของค่าใจบ่หรือว่าสหายได้บรอยากไปเงยนหรือว่าสหายได้อยากอ่าอยากไปหรือบรอยากไปกับให้สหายในน้ำกับโบเมีนบระครับแต่ว่าคนรับคนงานแล้วที่ว่ามากันตองแล้วกับตัวพวกสหายในเกิดว่าทั้งส่งคนเฮ็ดได้ดีตัวเป็นอคนเล่นนั่นแหละตัวพวกสหายนี่เฮ็ดได้อ่ากันสั้นทางไทยฮาวกัอยากสร้างพลังงานรุ่นผู้สุดทอดกับให้พวกสหายให้เป็น กูไปทำไปเยียนกลับมาก่ะเพื่อยังเพื่อ,อนันคนเพื่อประเทศกางพวกน้องน้องสองเป็นผู้ซื้อทอดพวกอายพวกพี่รุ่นเก่ารุ่นแก่ไปแล้วพวกแพ้หอก่ะเอา,าไปแกไปแล้วค่ะสม,มุดเวะลาหมดโอกาสไปพักผ่อนมาหอดยามหอดเวลาแล้วก่ะอาจจะบ่มีสาหายได้มาซื้อทอดแต่พวกสอาสหายแล้ว สันกาจะเอิ้อชาวสหายมาล่มกันแต่ที่นี่แทนท่านี้แหละแต่พวกสหายเด้ยังมีมายังการเปิดอกเปิดใจล่มกันอะพราะฉะนั้นสหายพากันเปิดอกเปิดใจว่าสหายได้มีปัญหาของข้าใจอันใดก็รอมา้ยอาเซิร์สำหรับข้าพเจ้าเองนะครับบุมีย่างแรกก็มีแต่ความภาคภูมิใจของการู้สึกดีอกดีใจเนาะ ที่ทางักรับคนถึงคนในดึงในแง่ในเป็นตบกันใจความดีความงามเป็นหลักผนงานช่งในุ่งในซื่อในแย่ยาไปเงียนแต่ทีใจแค่หนอกเขาไปเจาบุญยังสิกระบุนแทนพุ่นันมีแต่ว่าต้องกบั้งใจทำเฮียนให้สำเร็จหน้าที่ที่รักรับบอกไม้หน้าที่ให้ มีแต่สำนักข้าพเจ้าโยมดีใจเอาละให้ต่อไปเด้อเนาะก่อนโอกดีใจนะที่สั่เชิญได้หมอมายนาทีมาหอดค่นี้เราเอาตัวดีพอสมควรบางว่าต่อไปก็าเอาไงินสิปฏิบัติที่สั่เชิญในวางไว้อาจจะว่าสาห่ายทางซ่องก็เทว่าโมเมียนขัดอันข้องเนาะก็เทว่าเป็นมุกเต็มใจเนาะก็เทว่า การมาล้มมันนี่กับจริงนนนแล้วนี่แหละใครคาับผมคิดให้เป็นจริงแหละว่าอยากไปบอลหรือว่าไปได้หรือบอลไปได้ไอ่าใครกับเอิรนมาล้มอ่าทางไทเฮากับเธอว่าได้อ่าประสานมติกันแล้วกับได้ตกลงเห็นดีเป็นเอกภาพับใคนี่ยมาโอลลุมวงน้องเบิ้งอ่าบุแม่นว่าจีบังคับเขาไปอ่าพวกเธอทางไทเฮาเนี่อยากสร้างพวกสหายแต่พวกสหายกับ บออยากไปก็มีแต่ว่าตามราการตามวองคินเห็นตามประสามติทาง,ง,ทางเท้าแต่ว่าอยากให้พวกสรายไปลาพวกสรายไปแล้วก็ถือว่าก็เป็นกันดีและกับไอ้กะมาร่วมกับจีเป็นนั่นี่งและถ้าพวกน้องแต่ละคนกับบม่มีผู้ใดถื่ว่าขัดข้องมุ่งใจแือว่าพอพอใจไปกับเขาแนะนาแต่ว่าตัวแทนของคณะ ็จะได้ฟัาฟังพวกสหายและตั้งอัตั้งใจบนที่ว่าไปเหียนนี้เนาะการทีว่านึ่งมาในการใช้โทรศัพท์การใช้อินเทอร์เน็ตก็จะบมีสัญญาณและถือว่าตัดขาดเวลาไปเหียนก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณปีหกเดือนเนาะปีหกเดือนโปสหายจะได้ไปนี่จบกลับมาเราเท่าก็จะประสานกันทางโท,งทรเลขก็ะจะไปหับวกสซายมาอ่าจังสรนก็ฟกฟ,กฟังพวกสหายจ,จง ตั้งใจตั้งอกตั้งใจและเสร็จรอดหน,น้าที่ที่พักไร้ลัดเป็นมอบไม้พวกสายตอนนี้คือว่าทางพักไร้ลัดคือว่าได้ไว้ใจไว้เนื้อเส้อใจพวกสายจึงได้ส่งและสร้างพวกสายเป็นพนักงานผู้สุดทอดทางซันพวกน้องทางสองแต่ไปแล้วตั้งอกตั้งใจทำมาได้ทำมาขับพ้นบ่แมนว่าสิไปกาสิไปเฮตเมลีเกนั่ง ไปกินเล้ามอสุล l ไปเฮียหา้ามันเป็นไปไรพอเฮาเป็นผู้ที่ว่าซื้ทอดของอนาคตของประเทศชาติเป็นกระดูกสันหลังเป็นแขนข้อของประเทศชาติและเราเกี่ยว่ะไ้เฮาเกี่ยวโซโห้ซไปเฮียนจังสรนกันนับแต่นี้ต่อไปกับฮะโหาซนี่ไปคิดไล่เกี่ยวกับเข้าอัตกินนำอุปโภคเงินเดือนนำใส่กันเงิน เห็นใบยงยายคุกใบยงยายนเดือนเขาอาทิตย์หน้าเนี่ยเกษตรจเริ่มเดินทางแล้วแ่าเขาก็แจ้งมาไม่นี้ก็พอดีวันศุกร์เนาะมัอาจจะเป็นประมาณวันอ uh ังคารวันพุธนะก็ถือว่าพวกสหายก็จะได้เริ่มเดินทางสั้นขอห้างพวกสหายจงได้เตรียมเครื่องพลาใส่ส่วนตัวมีเวียบบรรดาครอบครัวมีอะไกัไปขอไปลา มีซูมีแฟนก็ได้ไปขอไปนัดไปไม้ไปแล้วตังค์อุ้งตังใจให้มันสําเร็จพ้นพวกน้องนะเหาก็ษิมีสํานันแล้วพวกน้องได้ยังมียังดีอ่ะดีหาเฮนดี้กับจะนี่แต่สํานีจแลยกันว่าเฮนดีกับให้พวกน้องปฏิบัติถือว่าทำได้มากไปพ้นแล้ว่านวัหน้าอบรมหมดแล้วน้องก็สิข้อกับตะกัดตะเกียมเครื่องข้องก่อน เป็นอะไรปกันาโทรห้า่น้องไปกะไปเกี่ยมเครื่องข้อบราะ่อนให้มันเร็วให้มันสเด็จก่อนอืออือ่ะอันนี้เด้พน้องเขาขั้างด้อ่ะขอบใจขอบใจฮะตอนนั้นแหละอ่ะครับรับ ยุ่หน้าเนาะเขามากินน้ำกินไนกินเขาแล้วจะจนำไปเอาตักขีเขากนะินน้ำแล้วน้ำไปห้าสิบกินน้ำเอา เอาล่างนําบ่เห็นน่ะตาคักน้อยอย่างเดียวกับแตกแตกเลยอย่างนั้นใหอย่างนอกแตเนะนี่มันมังานยังบ่อนนาะคืด้ง่ามนมันตนที่นี่น ก็ตกเพชรตลอดกายเห็นตัวบ์พยักปันได้กรือได้เลยปีนีเต็มที่เ,เลยที่มีงามมันตุนเ,เ,เท่านาั้นเนาะงามแค่คนไล่ปีนปีนไกลนันต้มีคนให้มันอากาศมันมันแดดมันแรงปีกไกลนี่นะ เมื่อนีนยังบว่า้อนครับเมื่อวานก้นจุกเลยเมื่อวานเตียกทุกคนน้องอันเดี๋ยวนี้อันทางคนน้า่นทางกองห้อยเพิ่นคือว่าเมื่อวานนี้ทางกลุ่มกองทางคล้าย่นได้เอื้อนไอไปรัวรัวไปลมไอถึกไปเฮียนเลยถึกไปเฮียนอยู่ ทางเวียงก็ไดแกระทางไอ้ไฟก็บมีสัญญาณเดการติดต่อสื่อสารฮะก็สีญากเดเป็นอะไรก็อาชีให้มาบอกเาก,กับน้องสีให้น้องตักิดตักใจรอดท่าอยู่ทางพีก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน้ํพโอน้าแม่รอดท่าไอ้ไปกับกบุตรลกปีหกเดือนไอ้ที่จบกลับมาแล้วเออคันว่าแนวนั้นกะไอ้ไปเฮียนค่ะตังตัองอุกตังเจเฮียน ไปหุน่นกะยามีามาเจอโซงน้องลีก่กะสิเฮ็ดเวียงนลำพ่อนลำแม่คะท่าไอา้กลับมาโอ้ยไอมาเมื่อนี้ไอก็บอกมียังสิมาบอกมาบอกบบร้ายต่อไอมากตว่าสิสวยเวียงแดะกับสมมิมามามาครอบมาลาแดะเพราะว่าอาทิตย์หน้าไอก็สิเริ่มออกจากค่ายแล้วไปหาไปเฮียนทั้งได้กัให้น้อ,นองต่างจิตตั้งใจรอท่าแท้ๆเด้อ เซียเป็นเรื่องใืมัน้โตัวในครอบคู่สาวจงับแล้วครบแล้วกับครอบมาเร็วเนี่ยตัวครบแล้วครับเข้ากับครอบแล้ว,ว